ครับสวัสดีครับอยู่กับเพจรถตัดหญ้าบายช่างอั้มนะครับวันนี้ผมจะนำรถตัดหญ้า ระบบเกียร์ไฮดรอลิกนะครับทั้งสองคันเลยนะครับมาทดลองตัดหญ้ากันที่ เป็นพื้นที่ที่เดิมนะครับที่เป็นที่รกร้างนะครับหญ้าสูง ตอนนี้น่าจะสูงมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาดูตัวรถก่อนนะครับ รถสองคันนี้มองเผินๆอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่ จุดแรกนะครับจุดต่างกันที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้สำหรับคันแรกนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 26 แรงม้านะครับเครื่องยนต์เบนซิน 26 แรงม้า 2 สูบ V-Twin นะครับ 744 cc นะครับระบบเกียร์ไฮดรอลิกระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ระบบใบตัดเป็นเพลาตัดนะครับส่งกำลังด้วยระบบเพลาตัดนะครับ ตัวนี้เป็นรถไซส์มาตรฐานของเราเลยนะครับ ตัวนี้คันนี้มีหูลากหลังตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับหูลากหลังเพิ่มได้ทุกคันนะครับ คันนี้ 26 แรงม้าคันนี้เคยมารีวิวในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่มาลุยตัดหญ้ากันตรงนู้นนะครับ 26 แรงม้าโอเคมาดูตัวใหม่ของเราอีกตัวนึงครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวรถไถนะครับ RT 155นะครับ เครื่องยนต์ยี่ห้อ Power Magnum นะครับ RT 155 15.5 แรงม้านะครับ ระบบเกียร์ไฮดรอลิก ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับระบบส่งกำลังใบตัดเป็นระบบเพลาตัดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆ โอเค อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหน้านะครับมุมกล้องด้านหน้า ดูคันนี้นะครับ แล้วก็ดูคันนี้ จะสังเกตว่าคันนี้ครับมันจะใหญ่ คันนี้ความกว้างจะกว้างกว่านะครับจะกว้างกว่ารุ่นนู้น10 เซนนะครับ คันนี้จะใหญ่นะครับใบมีดจะใหญ่ คันนี้นะครับหน้าตัด ใบตัดนะครับกว้าง95เซน วัดที่คมใบมีดอยู่ที่ประมาณ93เซนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ใบตัด1.5 เมตรนะครับวัดที่คมใบมีดอยู่ที่ประมาณ1 เมตร 3 เซนนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่พิเศษนะครับจะใหญ่กว่าคันนู้น หน้าตัดจะกว้างกว่ากัน10เซนนะครับมาดูความกว้างล้อ ความกว้างล้อจะกว้างขึ้นนะครับ แต่ว่ามิติรถความยาวความสูงยังคงเท่ากันนะครับ จะแตกต่างกันที่ความกว้างนะครับ ดูคันนี้นะครับมันจะกว้างกว่า เดี๋ยวพาไปดูมุมด้านหลังนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับจะแตกต่างกันที่มิติรถด้านความกว้างนะครับจะกว้างกว่ากัน10เซน อันนี้ช่วงล้อจะแคบนะครับ คันนี้ ช่วงล้อจะกว้างนะครับ ล้อกว้างมันดียังไงครับ แน่ๆหนึ่งคือ หน้าตัดมันใหญ่นะครับ มันทำงานได้เร็วกว่าแน่นอนนั้น จุดที่สองคือโอกาสที่มันจะพลิกคว่ำนะครับ มันจะพลิกคว่ำนี้มันก็จะยาก โอกาสที่มันจะตะแคงข้างแล้วคว่ำนะครับ โอกาสพลิกคว่ำมันจะน้อยกว่ารุ่นนี้ และจุดอื่นๆนะครับ ช่วงล้อช่วงอะไรเงี้ยครับ ช่องว่างล้อตรงนี้นะครับ มันจะใหญ่นะครับ เวลาเราลุยโคลนลุยดินครับ ดินมันจะไม่ค่อยอัดล้อ ดูเพลาท้ายนะครับ เพลาท้ายจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพลาท้ายรุ่นนี้จะใหญ่ เสียงรถไฟมาพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานกันว่า2รุ่นนี้ มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ คันนี้เครื่องมันใหญ่นะครับ เป็นเครื่องระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเครื่อง 15.5 แรงครับ แต่ว่าบอดี้มันใหญ่ ส่วนคันนั้นเป็นเครื่อง 26 แรงนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน รูปทรงอาจจะเล็กนะครับ แต่ว่าแรงม้ามันจะเยอะกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ